สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบผมครั้งใน Cross Dog กับ Cross Dog Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV นะเพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV ที่น่าสนใจมาให้ดูกันเหมือนเดิมนะก่อนที่จะไปดูคลิปในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนพี่นะครับถ้าใครไหวก็สามารถสมัครสมาชิก YouTube ได้ด้วยนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นะครับนั่นก็คือจัดอันดับฮีโร่ที่ตัวสูงที่สุดใน ROV จากคลิปจัดอันดับที่พี่ทำมาเยอะแยะมากมายเนี่ยเราได้รู้ทั้งข้อมูลความดราม่ารู้ประวัติรู้ถึงรูปลักษณ์นะครับแต่คราวนี้จะเป็นข้อมูลตัวเลขความสูงนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าโมเดลฮีโร่ที่เราเห็นที่เราเล่นกันในเกมเนี่ยจาก Data จริงๆ Official เนี่ยใครจะสูงที่สุดเนี่ยครับแล้วก็ข้อมูลความสูงของฮีโร่เนี่ยพี่เป็นคนรวบรวมเองจากคลิปต่างๆจากข้อมูลที่รู้นะซึ่งมันไม่ได้มีทุกตัวนะฮะเราไปดูกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่อันดับที่10ส่วนสูง175เซนติเมตรนะครับซึ่งฮีโร่ที่สูงเบอร์นี้เนี่ยก็คือเซฟิราและอาตานั่นเอง เด็กๆดูเลข175เซนนะถ้ามองว่าความสูงระดับนี้บ้านเราก็ถือว่าเป็นคนที่ตัวสูงแล้วนะเพราะว่าจากเว็บไซต์ sitethailand.org เนี่ยพี่ไปหาข้อมูลมานะความสูงเฉลี่ยของชายไทยนะ169เซนส่วนหญิงไทยเนี่ย157เซนเนี่ยฮะอันนี้คือภาพรวมโดยเฉลี่ยนะแล้วก็เรามองคนธรรมดาคนทั่วไปเป็นหลักนะไม่นับพวกดาราพวกนายแบบอะไรที่เขาสูงกันมากๆอยู่แล้วนะครับจากข้อมูลนี้เนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีแนวโน้มที่จะมีความสูงเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะด้วยเทคโนโลยีโภชนาการอาหารและความรู้ที่มากขึ้นนะครับเด็กๆถ้าใครอยากตัวสูงนอนตั้งแต่หัวค่ำนะจ๊ะช่วยได้จริงความสูง175เซนเนี่ย2อันดับแรกเนี่ยเป็นตัวแทนจากคาราโน่ทั้งคู่เลยนะแบบสูงโดดเด่นมาแต่ไกลนะคนนึงเป็นผอ.โรงเรียนคนเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมเรามาเริ่มกันด้วยเซฟิร่ากันก่อนนะแฟนทิปของพี่เองนะจ๊ะซึ่งเซฟิร่าเนี่ยเกิดในตระกูลขุนนางแล้วก็มีความสามารถมีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์ตั้งแต่เด็กความฉลาดแบบ100ปีจะมี1คนแบบเธอเนี่ยไม่ได้หาง่ายๆนะครับทำให้เซฟิร่าสามารถไปทำหลายๆ job เช่นเป็นทั้งนักบวชของเวด้าแล้วก็เป็นนักเวทที่คุ้มครองครอบครัวของขุนนางแล้วเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเราขุนนางเนี่ยมีการสนับสนุนมนต์ดำไงให้นักเวทเนี่ยศึกษามนต์ดำเพื่อตัวเองแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมซึ่งหลักการนี้มันขัดกับคนที่สนับสนุนเวด้าพอคุยกันไม่รู้เรื่องก็ทำให้เกิดสงครามนะซึ่งเซฟิร่าเนี่ยพยายามแบบหยุดสงครามนี้เพราะเธอเนี่ยเคยอยู่ทั้งสองฝ่ายเธอเข้าใจเหตุผลจริงๆมันน่าจะคุยกันได้แต่ว่าในที่สุดสงครามนั้นก็เกิดนะส่งผลให้เธอดีแรกและสหายนักเวทคนอื่นๆเนี่ยได้ตั้งตัวเป็นปรปักษ์ต่อมนต์ดำได้ตั้งสภาเวทมนต์แห่งใหม่ที่คาราโนแล้วก็เกิดโรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนนะครับเธอเนี่ยเป็นทั้งแฟนทิปของพี่เป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้อื่นดังเวทสายน้ำผู้ให้ของเธอนะครับแต่งนะครับอย่าเพิ่งกรอกตานะขอข้างรักนิดนึงนะฮีโร่อีกตัวนะก็คือเจ้าหนุ่มซาต้านั่นเองครับชายหนุ่มลูกทะเลเผ่าพันธุ์โบราณที่โตมาพร้อมกับสร้อยเขี้ยวสิงโต ซึ่งจาก Data เนี่ยอาร์ต้าเนี่ยย้ายมาอยู่ที่เมืองบอร์ดรีนคือเขาเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหมเขามาอยู่ที่เมืองนี้เพราะว่าต้องการเงินเพราะเขาเนี่ยมีปณิธานในการจะออกทะเลไปตามหาชายหาดในฝัน ซึ่งการออกทะเลก็ต้องมีเรือก็ต้องเก็บเงินซื้อมานะครับพอสักพักใช่ไหมเอ้ยมีตังค์ซื้อเรือได้จริงๆแต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่มีความรู้ทางด้านการเดินเรือขับไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยทำให้เขาเนี่ยไปทำงานกับชาวประมงใกล้เมืองบอร์ดรีนซึ่งตอนอยู่ในฝั่งอ่ะชาวประมงก็เป็นชาวประมงนี่แหละจับปลาแต่ว่าพอออกทะเลไปเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นโจรสลัดส่งผลให้ปัจจุบันนี้อาร์ต้าก็คือเหมือนเป็นโจรสลัดนะครับอาร์ต้าที่เหมือนจะแบบตัวเล็กๆเนี่ยเขาสูงนะ175 และปัจจุบันเนี่ยเขาก็เป็นคู่จิ้นกับแอนเนตต่อมานะครับอันดับที่ 9 ส่วนสูง 178เซนติเมตรซึ่งฮีโร่คนนั้นก็คือมูราดนั่นเอง ส่วนสูงนี้นะครับดูเท่ขึ้นมานะเพราะอีก 2 เซนก็จะครบ 180 แล้วนะรูปร่างของคนสูง 178 เนี่ยมันจะดูแบบสูงโปร่งอะไรแบบนี้นะซึ่งก็ตรงกับชายหนุ่มสุดหล่ออย่างมูราดนะที่ในอดีตเนี่ยเขาคือเจ้าชายแห่งจักรวรรดิเฮลิออสจักรวรรดิทะเลทรายที่แบบใหญ่โตมโหฬารนะครับจากเนื้อเรื่องการคืนชีพเนี่ยบอกว่ารูปร่างหน้าตาของบรรพบุรุษของมูราดคือแบบหล่อแบบเป๊ะมาตั้งนานแล้วนะดังนั้นไม่แปลกนะที่จะมีแบบความสูง 178 หุ่นในแบบขนาดนี้นะฮะซึ่งนอกจากแบบ genetic ที่หล่อแล้วเนี่ยบรรพบุรุษของมูราดยังมีอาวุธที่ทำมาจากหินแอนดูล่าอันทรงพลัง ซึ่งบรรพบุรุษของมูราดก็ได้ใช้สิ่งนี้แหละปกป้องจักรวรรดิเฮลิออสมาตลอดเนี่ยฮะอาวุธนี้เนี่ยว่ากันว่าตัดได้แม้แต่กาลเวลากันเลยทีเดียวแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเนี่ยใช้อาวุธมากเกินจนทำให้อาวุธเสื่อมซึ่งพออาวุธเสื่อมใช่ไหมครับทำให้อาเซนกาคู่แค้นตลอดกาลของตระกูลมูราดเนี่ยทำลายจักรวรรดิเฮลิออสแล้วก็สร้างดินแดนปีศาจของตัวเองเนี่ยขึ้นมาทับซึ่งอันนี้ถ้าฟังแค่นี้อาจจะคิดว่ามูราดเนี่ยเป็นคนถูกกระทำแต่ว่าถ้าใครไปศึกษาชีวประวัติของมูราดเนี่ยจะทำให้รู้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเคยแพ้เคยชนะกันมาก่อนนะแก้เผ็ดกันเจ็บทั้งสองฝ่ายนะจ๊ะแต่สิ่งที่มูราดเจอนะถ้าเป็นเราเราก็คงแบบฝังใจมากๆนะจนมีคำพูดในเกมที่มูราดเนี่ยพูดว่า never forget never forgive นะพี่พูดไปหลายครั้งมากพี่ชอบมากเลยนะคำนี้มันแปลว่าข้าเนี่ยไม่เคยลืมและข้าก็ไม่เคยให้อภัยอะไรประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับอันดับที่ 8 ความสูง 180เซนติเมตรนะครับซึ่งฮีโร่ในอันดับนี้เนี่ยมีเยอะมากนะนั่นก็คือทูเลนเทวานาสซิลดาซี่และริกเตอร์5ฮีโร่กันเลยนะครับซึ่งส่วนสูง 180เซนติเมตรเนี่ยจากข้อมูลจากเว็บ thebonescience.com เนี่ยมันเป็นค่าเฉลี่ยของคนในประเทศเช็กรีพับลิกผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเขามารวมกันแล้วเขามาหานะสรุปว่าเฉลี่ยคือ 180.3 เซนฮัลโหลคือถ้าเราไปอยู่คงเป็นหลุมอะแล้วก็เสื้อผ้ารองเท้าคงใส่ของไซส์เด็กแทนนะสูงเกินซึ่งความสูงชะลูดโดดเด่นรูปร่างดังฟ้าประทานนี้นะก็เหมาะกับคนแรกที่พี่จะแนะนำนั่นก็คือทูเลนนั่นเองฮะเขาเนี่ยคือมนุษย์กึ่งเทพที่มีพลังสายฟ้าคือเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับทูเลนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็น1ใน 3 จอมเทพแห่งเวดาที่เรารู้กันเนี่ยฮะพอทูเลนจุติใช่ไหมราชินีก็มอบหมายให้อเลสเตอร์เนี่ยคอยดูแลและสั่งสอนสังเกตนะทุกอย่างที่ราชินีลงมาจัดการด้วยตัวเองเนี่ยแสดงว่าทูเลนต้องมี potential ต้องเก่งโพดๆนะแล้วหลายร้อยปีหลังจากนั้นนะทูเลนก็กลายเป็นเทพหนุ่มหล่อและเก่งโพดตามที่บอกเลยนะพลังสายฟ้าของเขาเนี่ยมันเหมือนจิตใต้สำนึกที่สามารถสั่งออกมาได้เลยไม่ต้องอาศัยพลังเวทสร้างขึ้นมาแล้วก็ส่วนสูงอเลสเตอร์เนี่ยน่าจะประมาณนี้เหมือนกันเพราะว่ามีบอกว่าส่วนสูงไล่เลี่ยกันนะครับแต่ว่ามันไม่มีข้อมูลพี่ก็เลยไม่เอามาใส่นะฮะและฮีโร่ตัวที่ 2 ก็คือราชินีเทวานา สด้วยความที่พระนางเป็นเอลฟ์จากที่เรารู้อยู่แล้วนะว่าเอลฟ์เนี่ยมีรูปร่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมทั้งหน้าเป๊ะหุ่นเป๊ะแล้วราชินีเทวนัสเป็นแบบนั้นเลยฮะเป็นถึงราชินีจะแบบไม่สวยได้ยังไงใช่ไหมทั้งสูงส่งทั้งสง่างามแถม strong แม้แต่ราชาปีศาจวอลคาร์ที่ไม่มีจุดอ่อนยังต้องพ่ายแพ้กับศรธนูเดียวที่ส่งตรงสู่หัวใจของเขาบอกเลยว่าราชินีเทวนัสเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้เผ่าปีศาจไม่สามารถยึดดินแดนอาธนอร์ได้ทั้งหมดนะแล้วถ้าใครได้ดูข้อมูลลึกๆเช่นเนื้อเรื่องเสริมอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้รู้ว่าราชินีเทวนัสเนี่ยเป็นคนน่ารักเป็นคนที่แบบให้ใจคนอื่นนะคนอะไร perfect ไปหมดนะนอกจากนิสัยดีจิตใจดีหน้าสวยสูงส่งและยังรูปร่างดีตัวสูงอีกเนี่ยสำหรับราชินีเทวนาสนะฮีโร่ตัวต่อไปครับใกล้กับราชินีเทวนาสเลยนั่นก็คือซิลนั่นเองฮะถ้าใครดูจากวอลเปเปอร์เขาเนี่ยเขาอาจจะดูตัวยาวนะแล้วก็เขาเนี่ยยืนแบบก้มๆนิดนึงด้วยนะครับซิลเนี่ยคือวิญญาณแห่งธาตุสายลมที่มารวมตัวกันเขาสามารถสร้างพายุและทำให้ลมเนี่ยรวมตัวกลายเป็นมีดแหลมคมใช้เฉือนศัตรูได้แล้วก็ตัดไปที่เนื้อเรื่องพิเศษครับที่ราชินีเทวนาสเนี่ยต้องหลับไหลใช่ไหมพระนางก็ได้อนุญาตให้ซิลเนี่ยเป็นอิสระไม่ต้องทำงานอะไรแล้วนะอยู่ในป่านี่แหละชิวๆแล้วซิลนะก็หายไปแต่แท้ที่จริงนะครับเขาไม่ได้หายไปไหนนะเขาก็ยังเฝ้าราชินีอยู่อย่างนั้นส่งผลให้พอราชินีตื่นขึ้นเนี่ยซิลเป็นคนแรกที่พระนางเห็นชอบเผ่านี้คือเป็นเผ่าที่แบบให้ใจกันร้อยคบกันแบบใจใจไม่มีนอกไม่มีในเนี่ยฮะและฮีโร่ตัวถัดไปก็คือดาซี่เนี่ยครับเขาเนี่ยคือนักเวทมิติที่เก่งมากแล้วก็เงียบขรึมสุดๆในอดีตเนี่ยดาซี่เคยเป็นลูกศิษย์ของพ่อมดมนต์ดำโลริออนแล้วก็ถูกเลี้ยงอย่างทารุณแต่สุดท้ายเนี่ยเซฟิร่าไปช่วยมาได้นะฮะเมื่อเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็ได้เป็นหนึ่งใน3จอมเวทที่ก่อตั้งสภาเวทมนต์แล้วก็ผลงานที่โดดเด่นที่สุดของดาซี่ก็คือกำแพงเวทแห่งนอร์แมนนะครับเขาเนี่ยเป็นคนสร้างแล้วก็ดูแลมาจนถึงทุกวันนี้ซึ่งกำแพงนี้เนี่ยมันปกป้องไม่ให้ปีศาจเนี่ยบุกดินแดนมนุษย์อ่ะแล้วเรื่องราวของดาซี่นะเข้มข้นทุกตอนเลยไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเสริมที่เขาเนี่ยต้องหาวิธีเอาตัวรอดจากคำสาปของโลริออนจนเป็นพบพลังมิติแล้วก็เนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาเนี่ยดาซี่เป็นอีกหนึ่งกลุ่มพันธมิตรเล็กๆร่วมกับมูราดและยีนานะครับเข้าไปบุกส่วนลึกของหุบเขาแม่น้ำเพื่อทำลายพิธีคืนชีพของวอลคาร์ดเห็นไหมเป๊ะทุกภาคส่วนมันทุกภาคส่วนดีทุกภาคส่วนนะและฮีโร่ตัวสุดท้ายที่ความสูง 180นะก็คือริกเตอร์นั่นเองนะครับเขาคืออดีตเด็กกำพร้าที่เติบโตในป่าริกเตอร์จะมาพร้อมกับความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมอย่างดีเยี่ยมนะครับริกเตอร์ในวัยเด็กเนี่ยถูกค้นพบโดยนักล่าปีศาจที่ไปทำภารกิจซึ่งในตอนนั้นน่ะริกเตอร์พูดไม่ได้เดินตัวตรงไม่ได้นะเขาเนี่ยเหมือนลูกสัตว์ตัวหนึ่งเลยเนี่ยแต่สุดท้ายพอนักล่าปีศาจคนนั้นเนี่ยเอาริกเตอร์มาฝึกฝนอะไรต่างๆเขากลายเป็นคนปกติใช่ไหมแล้วริกเตอร์ก็ได้ถูกทดลองเวทมนต์ดำเพราะว่าในอดีตเนี่ยคนที่จะเป็นนักล่าปีศาจได้ต้องถูกทดลองมนต์ดำแบบนี้ก่อนครับแล้วริกเตอร์เนี่ยดันมี ability ในการปรับตัวเข้ากับพลังความมืดได้แบบ 100% น่ะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นยอดมนุษย์ไปเลยนะซึ่งในการทดลองเนี่ยคนอื่นเนี่ยตายก็มีแล้วก็แปลกๆแบบเออร์รอก็มีใช่ไหมแต่ริกเตอร์เนี่ยไม่ใช่นะเป็นแบบ best case หลายร้อยปีผ่านไปนะริกเตอร์ก็คือแบบยังเก่งอยู่แต่ว่าแก่ลงไปแล้วนะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยคนที่แบบมีอะไรเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ดำเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับทำให้เขาเนี่ยไปเข้าร่วมกับกลุ่มทหารรับจ้างถึงแม้ว่าจะแก่แต่ก็ยังเฟี้ยวอยู่ยังเก๋าอยู่เนี่ยฮะต่อมานะครับอันดับที่ 7 ส่วนสูง 182 เซนติเมตรนะครับมี 2 ฮีโร่นั่นก็คือคิวเลนและไฮยาเตะ ซึ่งส่วนสูง 182 เซนติเมตรเนี่ยจะเท่ากับส่วนสูงเฉลี่ยของคนในประเทศไอซ์แลนด์ โอ้โห ทั้งชายทั้งหญิงเนี่ยเฉลี่ยนะครับ 182 เซนติเมตรครับ5ฟุต 11 นิ้ว ความชาติพันธุ์ยุโรป ความ growth hormone เนี่ยคือคนในชาตินี้สามารถเล่นกีฬาที่ใช้ความสูงอ่ะได้สบายสบายเล่นบาสเล่นวอลเลย์อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งตัดมาที่ฮีโร่ตัวแรกที่พี่จะพูดก็คือคิวเลนนั่นเองครับไม่รู้เขาสืบเชื้อสายมาจากไอซ์แลนด์หรือเปล่าแต่ที่เรารู้เนี่ยเขาเป็นคนคาเซลนะฮะแถมยังเป็นนักการเมืองหนุ่มไฟแรงที่มาพร้อมกับความ perfect ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่หล่อเหลาความฉลาดวาทศิลป์และรูปร่างที่สูงโปร่งแบบ 182 เซนติเมตรนะครับคิวเลนเนี่ยมีจุดยืนทางการเมืองที่ extreme เขาเนี่ยสนับสนุนการคุกคามเผ่าอื่นแล้วก็กำจัดเผ่านั้นๆให้หมดไปแล้วนโยบายที่รุนแรงนี้นะก็ไปเข้าตาองค์กร Shadow Hand นะองค์กรที่ใช้ความรุนแรงตัดสินทุกอย่างและมีปณิธานเดียวกับคิวเลนเลยก็คือต้องการให้มนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็กำจัดเผ่าอื่นเนี่ยให้หมดไป ซึ่งสมาชิกขององค์กรเนี่ยจะซ่อนอยู่ทุกหนแห่งเลยนะแล้วก็มีความคิดที่สุดโต่งสุดๆเอาเป็นว่าไม่ภักดีคือตายนะฮะและหน้าที่ของคิวเลนในองค์กรก็คือเขาเนี่ยต้องค้นหาสมาชิกใหม่ๆแล้วก็ฝึกฝนนักฆ่านะครับแล้วก็นักฆ่าที่คิวเลนฝึกฝนที่เป็นลูกศิษย์เขาที่เรารู้จักเนี่ยก็จะมีเอมิลี่ที่หนีไปแล้วแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีเวเรสที่ยังอยู่แล้วก็รักมากๆนะและฮีโร่คนถัดมาครับ182 เซนก็คือไฮยาเตะนั่นเองฮะเขาเป็นนินจาเผ่า human ที่มีความโดดเด่นในเนื้อเรื่องสุดๆเพราะเขาเนี่ยเป็นจุดเชื่อมทำให้ราชาปีศาจวอร์คาเนี่ยกลับมาได้อีกครั้งไฮยาเตะเนี่ยเป็นนินจาจากเกาะแห่งสายหมอกนะแล้วก็เชี่ยวชาญอาวุธชูริเคนเขาเนี่ยรักแล้วก็เป็นห่วงคนที่เกาะแห่งสายหมอกมากๆจากเนื้อเรื่องของ ROE เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าเกาะนี้เนี่ยมีปีศาจมาบุกตลอดเวลานะไม่รู้มาจากไหนนักหนานะฮะซึ่งนินจาที่เป็นทหารทำหน้าที่ปกป้องเกาะเนี่ยสูญเสียชีวิตไปมากมายทำให้ไฮยาเตะเนี่ยพยายาม feedback ไปถึงเวด้าว่าพวกเราเนี่ยสูญเสียเยอะเกินแล้วนะตายไม่พักนะแต่เวด้าไม่สนใจทำให้ไฮยาเตะเนี่ยยอมไปเป็นพันธมิตรกับมากังก้านะวางแผนบุกวัดทองคำเพื่อทำลายพันธสัญญาทาสที่เวด้าเนี่ยทำกับไทกูหลงหรือมังกรโบราณและพอวันที่เขาเนี่ยบุกเข้าไปในวัดทองคำแล้วก็เผชิญหน้ากับไทกูหลงพลังความมืดในตัวของเขาได้ดูดซับพลังมังกรดำในตัวของไทกูหลงและดูเหมือนว่าแผนการทำลายพันธสัญญาของไฮยาเตะเนี่ยจะไม่สำเร็จนะเพราะว่าซีเนียลได้ warp มาจากเวด้าเลยจ้าเขากะว่าจะมาฆ่าไฮยาเตะแต่ด้วยแผนซ้อนแผนของมากังก้านะเขาได้มาช่วยไฮยาเตะแล้วก็พาหลบหนีไปยังเมืองใต้ดินที่ดินแดนล็อกไฮได้สำเร็จพอมาที่นี่นะการเจอกันของไฮยาเตะและมาจ้าส่งผลให้เศษเสี้ยววิญญาณของวอลคาร์ในตัวของมาจ้านั้นตื่นแล้วราชาปีศาจร่างเงาก็ได้กลับมาที่อาธานออีกครั้งต่อมานะครับอันดับที่ 6 ความสูง 183 เซนติเมตรมีตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือนาครอสนั่นเองซึ่งความสูงนี้เนี่ยมันไปเท่ากับความสูงเฉลี่ยของคนในประเทศมอนเตเนโกรเด็กๆพอเห็นชื่อประเทศนี้ใช่ไหมบอกเลยว่าโคตรน่าเที่ยวอ่ะบ้านเมืองสวยมากเป็นทะเลเขตร้อนแบบเมดิเตอร์เรเนียนนะผู้คนก็แบบสูงชะลุดตุดปอดนะฮะมาตัดกลับมาที่นาครอสนะที่ส่วนสูงเท่านี้นะเขาเนี่ยคืออดีตนักรบที่เก่งกาจของนอร์แมนนำทัพเนี่ยชนะ win streak ถึง 40 ครั้งนะฮะความเก่งนี้ทำให้นาครอสเนี่ยได้ขึ้นไปเป็นตำแหน่งบริหาร ซึ่งพอเขาขึ้นไปเนี่ยเขารู้เลยว่าสาเหตุที่สงครามไม่จบสักทีเนี่ยเพราะว่าขุนนางได้ประโยชน์จากสงครามนาครอสก็พยายามแบบออกความคิดเห็นแล้วแหละว่า ให้หยุดสงครามซะเพราะมันไม่เกิดผลดีกับใครเลยในระดับล่างนะฮะแต่ขุนนางก็ชิลเพราะว่าตัวเองไม่เดือดร้อนไงรวยขึ้นเรื่อยๆนะดังนั้นนาคอสจึงแก้เผ็ดครับการต่อสู้ทำสงครามแต่ละครั้งเนี่ยเขาทำลายทุกอย่างไม่เหลือเลยครับฆ่าเฉลยปล้นสะดมจนในที่สุดขุนนางเริ่มรู้แล้วก็วางแผนกันบล็อกนาครอสทำให้เขาเกือบตายในสงครามปลอมๆครั้งหนึ่งนะครับแต่ความพริ้วความเก่งของนาครอสเนี่ยเขาหนีมาได้หลังจากนั้นเขาก็แปลพักมาอยู่ล็อกไฮม์เนี่ยฮะด้วยความผูกใจเจ็บของนาครอสเนี่ยเขาอยากจะฝึกตัวเองให้เก่งขึ้นไปอีกเก่งขึ้นไปอีกเพื่อวันหนึ่งจะกลับไปแก้แค้นไอ้พวกขุนนางเลวๆที่เคยหักหลังเขาไว้ตัวสูงไม่พอนะความอาฆาตก็สูงด้วยนะสำหรับพ่อหนุ่มนาครอสนะต่อมานะครับอันดับที่ 5 ส่วนสูง 185 เซนติเมตรนะครับซึ่งฮีโร่ที่สูงเลเวลนี้เนี่ยมีถึง 3 คนกันเลยนั่นก็คืออิลูเมียเอนโซและอีลันดอร์นั่นเอง 185 อันดับที่ 5 นะครับส่วนสูงนี้ถือว่าเป็นส่วนสูงในฝันของใครหลายๆคนเลยนะมันอารมณ์แบบหุ่นในแบบอะดูสมส่วนพอดีนะครับฮีโร่ที่สูงแบบ 185 เนี่ยเหมือนเกมคัดมาแล้วเลยนะหน้าดีหุ่นเป๊ะนะฮะพี่ขอเริ่มที่ Lady First นะเริ่มที่อิลูเมียกันก่อนนะคือแบบต้องใช้คำว่าดุจเทพสร้างเป๊ะทุกภาคส่วนจริงๆเพราะว่าพระนางเนี่ยเป็นตัวแทนของชาวเวด้าที่สง่างามและสมบูรณ์แบบรูปร่างที่สวยงามของอิลูเมียเนี่ยมันทำให้ถึงขั้นลิเลียนาเนี่ยเอาเป็นต้นแบบอะจากข้อมูลของลิเลียนานะบอกเลยว่าพระนางเนี่ยทรงพระเป๊ะเวอร์ที่สุดเด็กๆคิดดูนะผู้หญิงสูง 185 คือสูงจริงอะไรจริงและจากเนื้อเรื่องเนี่ยอิลูเมียคือจุดที่สว่างที่สุดของเวด้านะเป็นผู้นำที่เพียบพร้อมทุกด้านสวยสง่าน่าดึงดูดแถมมีความน่าค้นหาและลึกลับที่สุดขนาดแบบไม่เปิดตายังสวยขนาดนี้นะถ้าแบบหน้าเปลือยจะสวยขนาดไหนเนี่ยแถมเรื่องความสามารถก็โดดเด่นไม่เป็นรองใครนะครับเล่นสงครามประสาท number one จากการปกครองจะแบบมีสไตล์ดุดุเผด็จการเผด็จการถ้าใครไม่เห็นด้วยพนางไม่ปล่อยไว้จ้ะตายจ้ะเวลาพี่จัดฮีโร่ popular ฮีโร่สวยโหวตฮีโร่ที่คนชอบที่สุดเนี่ยอีลูเมียก็คือติดเบอร์หนึ่งเพราะว่ามีคนชอบจริงไม่ว่าจะเป็นแบบ appearance model ที่เราเห็นไงแบบมันสวยมันสมส่วนมันหุ่นเป๊ะอะไรแบบนี้ก็ไม่แปลกนะที่จะมีความสูง 185 นะฮะฮีโร่ตัวต่อมานั่นก็คืออีลันดอร์นั่นเองเนี่ยพ่อหนุ่มเอลสุดหล่อที่มาพร้อมกับหุ่นในแบบนะที่สาวๆเนี่ยพร้อมใจกันเรียกว่าโอปป้าเนี่ยครับแต่ 185 เนี่ยพี่ว่าเป็นส่วนสูงแบบพระเอกเกาหลีก็สูงแบบนี้เยอะนะแขนขาแบบยาวมากอย่างที่พี่บอกในข้อมูลของเทลนะว่าเผ่าพันธุ์เอลเป็นเผ่าพันธุ์ที่แบบดูดีอะเป๊ะไม่แพ้เหล่าทวยเทพนะจ๊ะซึ่งอีลันดอร์เนี่ยอาศัยอยู่ที่ป่าเอลโบนะเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับคริกซี่แล้วก็มี soul lamp คู่ใจที่บรรจุวิญญาณของเพื่อนเอาไว้ซึ่ง soul lamp นี้เนี่ยเปรียบเสมือนเพื่อนในยามเขาเหงาและเปรียบเสมือนข้อเตือนใจสิ่งที่เขาเคยทำผิดในอดีตนะตอนเด็กเนี่ยอีลันดอร์กับเพื่อนอีก3คนเนี่ยได้ลักลอบผู้เฒ่าเข้าไปในห้องที่เก็บ soul lamp เอาไว้ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยดูดซับพลังความมืดต่างๆในป่าเนี่ยมาไว้ในตะเกียงนะครับด้วยความที่อีลันดอร์อยากโชว์เหนือแบบพลังเวทนิดๆหน่อยๆของเขาเนี่ยเขาได้ใช้เวทมนต์แล้วก็เอามือไปแตะพลังความมืดจาก soul lamp มาออกมาปกคลุมผืนป่าฆ่าชีวิตไปนับไม่ถ้วนอะชิบหายกันหมดป่านะตายกันหมดเลยเพื่อนเพื่อนครอบครัวอะไรตายหมดเนี่ยครับความซวยนี้คือเดือดร้อนไปถึงขั้นราชินีเทวานัสเนี่ยต้องเข้าสู่การหลับไหลอะคิดดูเพื่อป้องกันไม่ให้พลังความมืดเนี่ยเข้ามากลืนกินเนี่ยซึ่งสาเหตุนี้ถึงแม้ว่าเขายังเป็นเด็กเขาก็ถูกพิพากษาถูกจองจำไว้นะครับซึ่งระหว่างที่อยู่ในคุกเนี่ยอีลันดอร์เนี่ยรู้สึกเสียใจเขาเนี่ยอยากจะตายตายไปซะเพื่อชดใช้ความผิดที่เขาทำเนี่ยฮะแต่จริงๆที่ราชินีสั่งขังเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่นะเพราะว่าราชินีเนี่ยต้องการให้อีลันดอร์เนี่ยปลุกพลังของ soul lamp ขึ้นมาอีกครั้ง และเมื่อเวลาผ่านไปนะเขาก็สามารถทำได้จริงๆนะพอพลังของโซแลมเนี่ยปลุก step แรกขึ้นมาได้นะเขาก็รู้ว่าในนั้นบรรจุวิญญาณไม่มากมายรวมถึงเพื่อนทั้ง3ของเขาด้วยนะครับเขาแบบคุยกับทุกคนเลยในนั้นความรู้แน่นมากแล้วหลังจากนั้นนะเขาก็ถูกปล่อยออกมาจากคุกแล้วก็ราชินีเทวนาสเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็รับสั่งให้อีลันดอร์เนี่ยออกเดินทางไปยังที่ต่างๆเพื่อปลุกพลังของโซแลมให้สมบูรณ์ 100% เหมือนเดิมฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมแต่เด็กๆคิดดูนะว่าการเดินทางที่ไม่มีจุดหมายมันเจ็บปวดนะแล้วก็จากเนื้อเรื่องพิเศษที่คริกซี่เนี่ยมาเจอเขาก่อนที่ออกเดินทางเศร้าอยู่แต่อย่างไรก็ตามอีลันดอร์ก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นการไถ่บาปในสิ่งที่เขาเนี่ยเคยก่อไว้และตัวสุดท้ายที่สูง 185 เซนติเมตรนั่นก็คือเอนโซนั่นเองครับปิดท้ายด้วยหนุ่มหล่อจอมซาดิสแห่งเวด้ากันดีกว่านะครับเขาเนี่ยมาพร้อมกับรูปลักษณ์ฟ้าประทานหล่อหน้าคมถึงจะเป็น human ก็ตามความรูปร่างสูงโปร่งเนี่ยขโมยหัวใจสาวไปเยอะมากนะถึงแม้ว่าจะหน้าหล่อตัวสูงยังไงเนี่ยแต่จิตใจของเขาน่ากลัวมากครับจากข้อมูลเนี่ยเอนโซเกิดที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทั้งชีวิตเขาเนี่ยรับลัทธิของเวด้ามาอย่างเต็มที่แล้วอารมณ์แบบโคตรสุดโต่งอ่ะเกินเบอร์ไปมากนะแต่ความเกินเบอร์ความสุดโต่งของเขาเนี่ยทำให้เขาโดดเด่นจนได้รับตำแหน่งผู้ลงทัณฑ์เอาเป็นว่าถ้าหากเอนโซเจอศัตรูของเวด้าที่ไหนเขาสามารถลงโทษได้ทันทีแล้วเขาจะมีอาวุธลงทัณฑ์ที่เป็นโซ่ของเขาอ่ะเขาใช้สิ่งนั้นแหละฟาดฟาดฟาดศัตรูฟาดเอนโซจะชอบเหยื่อที่แบบปากดีชอบเหยื่อเก่งๆชอบเหยื่อแบบตายยากอ่ะเพราะว่าจะทำให้เขาเนี่ยฟาดได้อย่างหนำใจนะเห็นหน้าเอนโซเนี่ยบอกเลยว่ารู้หน้าไม่รู้ใจต้องศึกษานิสัยนะจ๊ะต่อมานะครับอันดับที่4ส่วนสูง 186 เซนติเมตรนะครับซึ่งฮีโร่ที่สูง 186 เนี่ยจะมี 2 ตัวนั่นก็คือมาจ้าและเพนนั่นเองอันดับนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยต่างจากอันดับ 5 นะแต่จากตัวเลขนะสูง 1 เซนก็คือสูงกว่านะฮะพี่ขอพูดถึงตัวแรกก่อนก็คือมาจ้านะฮะสังเกตไหมว่ารูปร่างขององค์เทพีชาวเวด้าเนี่ยคือตัวสูงสูงหมดเลยนะซึ่งจากข้อมูลนี้พี่คิดว่าลอเรียลกาลีก็น่าจะแบบสูง 180 บวกบวกแบบนี้เหมือนกันนะมาจ้าคืออดีตผู้นำแห่งแสงคนแรกมงกุฎที่เธอสวมเนี่ยส่องสว่างราวกับตะวันแรกอรุณเธอเนี่ยเป็นคนที่น่ารักนิสัยดีแล้วก็เป็นที่รักแถมยืนหยัดด้วยความยุติธรรมนะฮะทุกอย่างคงจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปครับถ้าหากเธอเนี่ยไม่เป็นคู่รักของวอลคาร์ครับด้วยความไม่เข้าใจความแตกต่างกันระหว่างแสงและความมืดส่งผลให้มันเกิดเหตุการณ์เข็มขัดสั้นเยอะแยะไปหมดจากเนื้อเรื่องของเกมนะฮะซึ่งไอ้เข็มขัดที่สั้นนั้นแหละมันก็เปลี่ยนเธอจากเทพีเนี่ยกลายเป็นปีศาจที่มืดดำที่สุดและหลังจากที่เทวนาสเนี่ยฆ่าวอลคาร์ครั้งแรกใช่ไหมมาจ้าก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความแค้นมาจ้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ทำให้เราเห็นว่าผู้ที่ถูกกระทำเนี่ยมันน่าสงสารแล้วก็ไม่มีใครสามารถทนทุกอย่างได้ตลอดไปนะสักวันมันต้องระเบิดออกมาอีกตัวที่สูง 186 ก็คือเพนนั่นเองซึ่งตัวนี้เนี่ยดูรูปร่างโมเดลดูรูปจากวอลเปเปอร์เนี่ยชัดเจนว่าเป็นคนสูงโปร่งตัวยาวเลยแหละเพนเนี่ยเกิดในตระกูลนักดนตรีเก่าแก่ซึ่งเขาเนี่ยค้นพบว่าตัวเองสามารถมองเห็นวิญญาณได้มี sixth sense แต่เมื่อเขาเอาสิ่งนี้ไปบอกเพื่อนเนี่ยกลับถูกเพิกเฉยแล้วก็มองว่าเป็นคนประหลาดอะไรเงี้ยทำให้เพนเนี่ยเริ่มมีกำแพงเขาเนี่ยอยู่กับดนตรีเท่านั้นนะฮะและเมื่อเวลาผ่านไปนะเขาเนี่ยกลายเป็นวาทยากรหรือ conductor ที่ยอดเยี่ยมสามารถปลุกเร้าอารมณ์ของนักดนตรีและผู้ฟังได้พอแบบเขาเปิดการแสดงเนี่ยบอกเลยว่าที่นั่งเต็มนะฮะยัดดูใน Impact ก็ไม่พอนะแล้วพอเขาอายุครบ 18 เนี่ยเขาค้นพบว่าตัวเองเนี่ยสามารถปลุกวิญญาณแล้วก็ดึงแบบวิญญาณออกมาจากร่างคนได้อะส่งผลให้เขาเนี่ยฆ่าคนโดยไม่ตั้งใจนะครับแล้วหลังจากนั้นน่ะมันไม่ค่อยมีข้อมูลแต่ว่าพี่เนี่ยปฏิปต่อได้ว่าโลลิออนพ่อมดมนต์ดำเนี่ยน่าจะไปชวนเพนให้เข้ากับฝ่ายเขาเพนก็ไปอยู่พักหนึ่งนะแล้วก็ด้วยเหตุผลบางอย่างทำให้เพนเนี่ยกลับใจแปรพักมาอยู่กับนักเวทสายขาวและด้วยคำชักชวนของดีแรกทำให้เขาเนี่ยมาเป็นครูที่โรงเรียนสอนเวทมนต์คาราโนเพนอ่ะเป็นคนที่แบบมีเนื้อหาครบลูกแถบนะแต่ว่าคอนเทนต์น้อยมากจริงๆต้องคอยดูกันต่อไปนะว่าช่วงเวลาแห่งความว่างเปล่าที่เขาอยู่กับโลลิออนเนี่ยมันจะถูกเล่าออกไหมต่อมานะครับความสูง 190 เซนติเมตรนะครับซึ่งฮีโร่ที่สูงระดับนี้เนี่ยมี 2 ตัวนั่นก็คือโอเมนและดีแรกนั่นเองอันดับ3นะมาถึง 190 เซนกันแล้วนะมันเป็นความรู้สึกที่เฮ้ยมันเริ่มสูงมากๆแล้วนะอารมณ์แบบถ้าขึ้น BTS เนี่ยหัวเกือบถึงเพดานแล้วเด้อแต่นี่อาจจะเป็นข้อดีนะที่คุณเนี่ยจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ข้างบนไม่ต้องแย่งอากาศหายใจแล้วก็ถ้าใครตดเนี่ยเราจะได้กินหลังสุดเพราะว่าเพื่อนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยดมกันไปหมดแล้วนะฮะซึ่งถ้าหากชายหนุ่ม 190 เซนคนนั้นเป็นโอเมนเข้าไปใน BTS บอกเลยว่าตัวใครตัวมันจ้าเด็กๆสังเกตโมเดลของโอเมนไหมเขาหลังค่อมนิดนึงเนาะเดินแบบค่อมหลังอะแต่ถ้าสังเกตแขนขาของเขาก็คือยาวอยู่เด้อแบบสมส่วนอยู่นะ190เป็นไปได้อยู่นะจากประวัติเนี่ยโอเมนคือปีศาจพันธุ์แท้ที่ว่ากันว่าเกิดในขุมนรกที่ลึกที่สุดแม้แต่ปีศาจด้วยกันเองยังกลัวงานอดิเรกของโอเมนคือการฆ่าแล้วก็หัวของเหยื่อเนี่ยมาเสียบไว้ที่ห้องจ้าจากที่พี่เนี่ยจัดคอนเทนต์ ROV มาเยอะใช่ไหมอะไรที่เกี่ยวโอเมนเนี่ยจะได้รับความนิยมเด็กๆจะพูดถึงอะไรแบบนี้เนาะเพราะความเป็นโอเมนมัน extreme อ่ะมันแบบดูสุดโต่งแล้วมันดูแบบน่าตื่นเต้นอะไรแบบนี้เนาะคิดดูสิคนคนเดียวสามารถต่อสู้กับทหารเวด้านับแสนได้โอ้โหไม่ธรรมดานะและฮีโร่ตัวต่อมานะ190 เซนนั่นก็คือพ่อดีเรกนั่นเองชัดเจนนะครับมาดแมน handsome นะจากข้อมูลเนี่ยดีเรกคือ1ใน3ผู้ก่อตั้งสภาเวทมนต์ที่ได้รับฉายาว่า Supreme Mage เขามีความรู้ทะลุปลุกโปร่งเรื่องธาตุต่างๆและสามารถนำธาตุนั้นเนี่ยมาสร้างเวทมนต์แบบใหม่ได้ว่ากันว่าพลังทำลายล้างของดีแรกเนี่ยคือมันรุนแรงระดับเทพเจ้ากันเลยจ้าการเป็นผู้นำเนี่ยนอกจากความเก่งแล้ว Image Picture ก็สำคัญด้วยความสูง 190 ของเขาเนี่ยเขาเหมาะสำหรับการเป็นผู้นำสภาที่สุดแล้วนะแถมดีแลกเนี่ยคือ born to be จริงๆเพราะเขาเนี่ยมีนิสัยกล้าหาญมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีจิตใจดีนะให้โอกาสคนอื่นคือวันปกติก็คือร่าเริงหัวเราะเสียงดังเฮฮาใช่ไหมแต่ว่าถ้าเอาการเอางานก็คือเป๊ะมากนะแล้วก็ความสนิทกับดาซี่เนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยจิ้นคู่นี้นะครับบอยแฟนทิปของพี่เจ๊ประกาศเนี่ยแบบออกไปเดี๋ยวสองคนนี้เขาจิ้นกันเอ็นดูต่อมานะครับอันดับที่ 2 ส่วนสูง 215 เซนติเมตรนั่นก็คือวอร์คาร์ดนั่นเองโอ้โหความสูงระดับเกิน200เซนพี่บอกเลยว่าเกินมาตรฐานนักกีฬาไปแล้วนะอันดับล่างๆจะเป็นแบบเกณฑ์คนทั่วไปใช่ไหมแต่ระดับความสูงนี้บอกเลยว่าต้องเป็นเกณฑ์ของนักกีฬาเอาเป็นว่าเดินไปไหนเนี่ยโดดเด่นแน่นอนนะฮะแล้ววอลคาร์เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ขี่ม้าตลอดใช่ไหมเวลาเราจะขึ้นม้าเนี่ยมันจะต้องเหยียบบังเหียนสปริงตัวขึ้นไปแต่ว่าสำหรับวอลคาร์เนี่ยเขายกขาค่อมมาได้เลยจ้ะเพราะสูงนะฮะสูงยาวเข่าดีไม่มีที่เปรียบนะครับซึ่งเผ่ากึ่งเทพขนาดผู้หญิงอ่ะยังสูง 185 186 อย่างเงี้ยดังนั้นกึ่งเทพผู้ชายเนี่ยเลเวล200 เซนขึ้นก็make sense อยู่นะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่พี่คิดว่าสูงพอๆกับวอลคาร์น่าจะเป็นอาจารย์เบรนเขาเนี่ยเป็นหนุ่มร้ายชายโสดที่ก่อกบฏต่อเวด้าฆ่าอาจารย์เบรนแล้วก็พาคนที่เห็นด้วยเนี่ยไปตั้งเผ่าปีศาจและด้วยปณิธานที่จะครอบครองดินแดนทั้งหมดทำให้เขาทำสงครามทำให้เกิดความไม่สงบทั่วดินแดนอาธานอร์นะฮะแล้วยิ่งเวลาผ่านไปนะเหตุการณ์มันก็ยิ่งบานปลายแล้วก็รุนแรงมากขึ้นขนาดผ่านไปหลายพันปีสงครามก็ยังอยู่ความเกลียดชังนี้ก็ยังอยู่เลยนะฮะฟังดูร้ายนะแต่ว่าถ้าใครไปดูชีวประวัติของวอลคาร์เนี่ยจะเข้าใจเขามากขึ้นว่าหลายๆอย่างที่เขาทำเนี่ยมันก็เกิดจากการถูกจำกัดความคิดริดรอนสิทธิ์ทำให้เขาต้องร้ายแล้วก็ตอนที่เขาอยู่เวด้าเนี่ยเขาค้นพบว่าร่างกึ่งเทพของเขาเนี่ยมันมีข้อจำกัดเรื่องพลังแล้วพอเขาได้ถ่ายเลือดปีศาจหลายๆครั้งเนี่ยมันทำให้ร่างกายเขาเปลี่ยนไปแล้วก็ลบข้อจำกัดนี้ซึ่งเรื่องนี้อาจจะทำให้ส่วนสูงเขาสูงขึ้นด้วยนะเขาเนี่ยเป็นตัวร้ายที่เท่แล้วก็สง่างามไม่ได้ร้ายงี่เง่าอ่ะร้ายมีเหตุผลนะมันทำให้ตัวละครเนี่ยมีมิติไปอีกนะฮะและสุดท้ายอันดับที่1จัดอันดับฮีโร่ที่ตัวสูงที่สุดใน ROV นั่นก็คือมาล็อกนั่นเอง ว้าว ด้วยความสูง 240 เซนติเมตรสูงกว่าอันดับ 2 วอลคาร์ดเกือบ 1 ไม้บรรทัดฮัลโหลความสูงระดับนี้มันไม่ใช่สิ่งปกติแล้วมันต้องเป็นปีศาจแล้วมันต้องถ่ายเลือดหลายครั้งแล้วแต่ก็จริงเพราะมาหลอกเนี่ยถ่ายเลือดเยอะที่สุดในเผ่าปีศาจนะครับอย่างที่บอกไปอันดับก่อนนะว่าการถ่ายเลือดทำให้ร่างกายเปลี่ยนแปลงซึ่งนอกจากหน้าตาที่เป็นปีศาจอาจจะทำให้เขาเนี่ยตัวใหญ่แล้วก็สูงขึ้นด้วยนะฮะแล้วจากชีวประวัติของเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่น่าเกรงขามแล้วก็โหดมากๆนะแต่ในทางกลับกันนะเราก็เห็นความปุ๊กปิ๊กความน่ารักตะมุตะมิของเขาเหมือนกันนะครับเอ็นดูตรงที่แบบแคร์ปีกมากกว่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่เนี่ยชอบมุมจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ของมาหลอกมากแต่ถ้าเราเป็นศัตรูกับมาหลอกเราอยู่ฝั่งเวด้าบอกเลยว่าเขาคือฝันร้ายซึ่งพี่คิดว่าถ้าหากวัดกันที่กล้ามเนื้อเนี่ยมาหลอกเยอะกว่าวอลคาร์ดอีกแต่ว่าวอลคาร์ดเนี่ยจะเก่งเรื่องกลยุทธ์อะไรด้วยทำให้แบบ overall เนี่ยวอลคาร์ดจะอยู่เหนือกว่ามาหลอกนะฮะแล้วก็ในตอนที่วอลคาร์ดหายไปเนี่ยมาหลอกก็ทำหน้าที่เป็นผู้นำเผ่าปีศาจทำสงครามมากมายแล้วก็จากการ support และการบริหารของวีร่าเนี่ยก็ส่งผลทำให้เผ่าปีศาจเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็ strong ขึ้นกว่าเดิมอีกนะฮะแล้วพอเวลาผ่านไปวอลคาร์ดกลับมาเขาก็พร้อมที่จะเป็นผู้ตามที่ดีเหมือนเดิมบทบาททางการเมืองการบริหารการวางแผนอาจจะไม่ใช่แนวแต่ว่าถ้าเป็นการต่อสู้ฟาดศัตรูให้ตายไปข้างหนึ่งบอกเลยเดี๋ยวพี่จัดให้สำหรับมาหลอกนะฮะพี่เล่ามาถึงอันดับที่1นะครับส่วนสูงตั้งแต่ 175 ถึง 240 เซนเนี่ยพี่คิดว่าเฮ้ยบางคนก็อาจจะมองภาพไม่ออกนะว่าระดับความสูงมันขนาดไหนนะดังนั้นพี่ก็จะมีภาพจำลองส่วนสูงของฮีโร่ทั้ง 10 อันดับมาให้ดูนะเทียบง่ายๆก่อนนะมาหลอก 240 กับวอลคาร์ด215 เนี่ยวอลคาร์ดสูงประมาณคอของมาหลอกเองนะแล้วก็ไปเทียบอันดับสุดท้ายเลยเซฟิร่า175 เนี่ยเท่าอกมาหลอกนะอันนี้ก็เอามาให้ดูนะทำให้ทุกคนเห็นภาพแต่ให้น้องๆโฟกัสที่ความสูงนะส่วนรูปร่างความใหญ่โตเนี่ยก็คือตามฮีโร่ไปซึ่งสนุกดีเด็กๆเว็บนี้ลองไปเล่นกันดูนะเราวัดดูว่าความสูงของเรากับตัวละครฮีโร่ที่เราชอบหรือว่าตัวการ์ตูนที่เราชอบเนี่ยระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยจากคอนเทนต์ในวันนี้นะจัดอันดับฮีโร่ตัวสูงที่สุดใน ROV นะ240 มาหลอกใช่ไหมแต่เชื่อไหมเด็กๆว่าในโลกความจริงที่เราอยู่เนี่ยเคยมีคนที่สูงกว่านั้นซึ่งชายคนนั้นก็ชื่อว่าคุณโรเบิร์ตเพอร์ชิงวัตโลนะฮะเขาเนี่ยถูกบันทึกให้เป็นชายที่สูงที่สุดในโลกตลอดกาลด้วยความสูง 272 เซนติเมตรน้ำหนักเนี่ย200 กิโลจ้าโอ้โห สูงกว่ามาหลอกไปอีก1ไม้บรรทัดนะครับคือสูงมาก ซึ่งสาเหตุที่เขาสูงเกินมนุษย์มนาแบบนี้เกิดจากต่อมใต้สมองที่ชื่อว่าต่อมพิทูทารีฮะซึ่งต่อมนี้เนี่ยทำหน้าที่หลั่ง growth hormone ซึ่ง growth hormone ก็ทำหน้าที่ควบคุมการเจริญของร่างกายใช่ไหมพอ growth hormone มีมากเกินไปก็ทำให้เขาเนี่ยแบบสูงไม่หยุดสูงแบบเกินมนุษย์ไปแบบ2เท่าอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยคุณโรเบิร์ตเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วชายที่สูงที่สุดในโลกปัจจุบันเนี่ยสูงประมาณ250 กว่าอันนี้พี่เคยดูสารคดีอยู่เนี่ยฮะซึ่งอย่างที่บอกว่าตัวเลขเฮ้ยดูเยอะดูเท่สูงเกือบ3เมตรเลยอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครไปศึกษาลึกๆเนี่ยจะทำให้รู้ว่าคนที่สูงเกินไปแบบนี้มันใช้ชีวิตลำบากเด็กๆเสื้อผ้ารองเท้าของใช้ส่วนตัวอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยต้องสั่งทำพิเศษเฟอร์นิเจอร์ในบ้านบางทีเก้าอี้อย่างเงี้ยนั่งไม่ได้ต้องสั่งทำลำบากหลายภาคส่วนนะฮะและด้วยความที่เขาสูงมากอะทำให้น้ำหนักเนี่ยกดลงไปที่กระดูกเยอะเดินก็แบบกระเพกกระเพกไม่สะดวกทำให้ต้องใช้ไม้เท้าค้ำตลอดเดินทางคือโคตรไม่สะดวกเลยเอาจริงๆเพราะเขาไม่ได้ทำมาในไซส์เราเขาทำมาในไซส์ปกติอะไรเงี้ยดีนะมาหลอกเนี่ยมีปีกวอลคัสมีม้าไม่ต้องเที่ยวเดินอยู่ <laughs> เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับจัดอันดับฮีโร่ที่ตัวสูงที่สุดใน ROV นะครับซึ่งข้อมูลเนี่ยเป็นบางส่วนเท่านั้นเพราะมีอีกหลายตัวเลยที่เรายังไม่รู้ส่วนสูงนะฮะใครความคิดเห็นยังไงหรือว่ารู้ฮีโร่ตัวอื่นว่าสูงขนาดไหนเนี่ยก็บอกมาได้ในคลิปนี้เลยนะก็หวังว่าจะชอบกันวันนี้พี่ไปก่อนเนาะสวัสดีครับ